สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ลุงน้ำตาลจะพา เพื่อนๆมาดูรีวิวความเสียหาย ซึ่งเกิดจาก เด็กวัยรุ่นที่เมาเหล้านะครับและขับมาชน ก็พอดีเมื่อวานนี้ ลุงน้ำตาลได้ไป ตลาด700ไร่ที่อำเภอสัตหีบนะครับ แล้วทีเนี้ยพอขากลับมา รถมีอาการวูบ ก็เลยจอด อยู่ข้างทางเพื่อรอรถ มาลากกลับนะครับ ระหว่างที่รอรถลากกลับนะครับเพื่อความปลอดภัย ก็ได้นำไฟวับวาบนะครับไฟ ฉุกเฉินตัวเนี้ยมาติดไว้ด้านท้ายรถเพราะเป็นเวลากลางคืน แล้ว ลุงน้ำตาลก็พยายามที่จะสตาร์ทรถนะครับ อยู่บริเวณนี้ อยู่บริเวณประตูหน้านะครับพยายามสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ทีนี้ก็เลย ไม่ยังไงก็ไม่ติดแล้วก็เลยโทรให้ จะให้น้องเอารถมาลาก ก็หลังจากนั้นก็เดินมาบริเวณนี้ครับหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นจำลองนะครับเพราะตอนนั้นจะจอดอยู่บริเวณริมฟุตบาทข้างทางก็มายืนโทรศัพท์อยู่หน้ารถตรงนี้ เพื่อที่จะ โทรให้น้องเอารถมาลากแล้วทีนี้ ก็หันหลังอย่างนี้นะครับหันหลังให้รถอย่างนี้ ก็ได้ยินเสียงดังตึ้ม หันมาอีกทีก็มีวัยรุ่นนะครับสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วกลิ้งอยู่กลางถนนนะครับ ทีแรกลุงน้ำตาลคิดว่าเขาขี่ชนกันล้มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินไปดูไปช่วยน้องเป็นไรไหมอะไรเงี้ย พอหันมาดูที่รถตัวเองครับสภาพเป็นอย่างนี้ เขาไม่ได้ชนกับใครครับเขาเมาแล้วขี่รถเสียหลักแล้วก็มาชนที่นี่ มาชนตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณที่ลุงน้ำตาลจอดแล้วก็ยืนอยู่อย่างนี้เพื่อสตาร์ทรถ ก็เป็น เคราะห์ร้ายในเคราะห์ดีอีกอย่างนะครับ เคราะห์ร้ายก็คือมีเด็กวิ่งมาชน บริเวณบันไดด้านนี้นะครับเนี่ย ปกติตรงด้านนี้จะมีบันไดสำหรับขึ้นไปบนแหลกหลังคานะครับ เขาขี่มาบริเวณด้านนี้นะครับเห็นไหมบุบเลยตรงนี้ ขี่เข้ามาชนตรงนี้ บุบอยู่นี่นะครับแล้วก็เนี่ย ตรงนี้สเกิร์ตฉีก นี่นะครับ แล้วก็บันไดหลุดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เสียประตูตอนนี้ก็ปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ประตูลุงน้ำตาลปิดไม่ได้ แล้วก็ สาย โซลาร์เซลล์ขาดนะครับ ก็ คงต้องต่อใหม่ ไม่รู้ว่าจะเสียหายหนักขนาดไหน อาจจะต้องต่อใหม่นะครับ แล้วก็ประตูก็ปิดไม่ได้ ที่บอกความโชคดีในความโชคร้ายก็คือ เป็นจังหวะที่ลุงน้ำตาลถอดใจในการสตาร์ทละสตาร์ทไม่ติดแน่ ก็เลยเดินออกมา ไปยืนโทรศัพท์อยู่หน้ารถ ก็เลยไม่โดนนะครับ เพราะถ้า ลุงน้ำตาลยังยืนสตาร์ทอยู่ตรงจุดนี้ ก็ คงจะโดนรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นชนนะครับ ก็เป็นวัยรุ่นสองคนนะครับเมามาก อีกคนก็เมาจนหมดสติจนล้มลงไปนอนแล้วก็หมดสตินะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแค่เขาหมดสติเพราะร่วงจากรถ ก็ ด้านนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดู บันไดนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นบันไดที่หลุด ที่เกิดจากความเสียหายนะครับจากการเข้ามาชนโน่นนะครับขายึดด้านล่างก็ เบี้ยวเลย ด้านบนก็หลุดออก แต่ด้านบนไม่เป็นไรครับจะเบี้ยวที่ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวคงต้องซ่อม นี่นะครับ ต้อนรับปีใหม่เลยลุงน้ำตาล ใครอยากจะตามก็ตามนะครับ อยากเสี่ยงโชคก็ลองดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะจัดการระเบียบแล้วก็ จะว่าจะไปหาช่างมาดูว่าเหตุที่สตาร์ทไม่ติดเป็นเพราะอะไร แล้วก็จะ ซ่อม โซลาร์เซลล์นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูรีวิวความเสียหายของลุงน้ำตาล ก็สงสารลุงนะครับแก่แล้วยัง โดน รถวิ่งเข้ามาชนโดยที่ไม่ได้ขับนะครับ จอดรอรถมาลากอยู่ข้างทางก็โดนเลย ก็ต้องบอกว่าลุงน้ำตาลนี่โชคดีมากนะครับที่แคล้วคลาดนะครับ ก็คือถ้าไม่ถอดใจก็คงจะโดนชนอยู่บริเวณนั้นนะครับ อาจจะเจ็บหนักนะครับ ฟาดเคราะห์ไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ